ทานโปรตีนแล้วมีอาการ ปวดหัวค่ะ แต่ทานน้ำวันละ 2-3 ลิตร เกิดจากอะไรได้บ้างคะอาจารย์
แสดงว่าถ้าไม่กินโปรตีนแล้วไม่ปวดหัวถูกไหมครับ ผมเดาอย่างนี้ก่อนนะเขาบอกว่ากินโปรตีนแล้วถึงแม้จะกินน้ำวันละ2 ลิตรก็ยังปวดหัว เราก็กลับไปเรื่องเดิมครับ โปรตีนอาจจะมากไป นะครับเพราะว่าในชีวิตประจำวันคุณอาจจะมีไข่ มีเนื้อสัตว์ อยู่แล้ว ปริมาณพอสมควรพอคุณเติมโปรตีนผงเข้าไปมันอาจจะเกิน เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องไปลดโปรตีนประจำวันก็ได้ครับเราลองลดโปรตีนเม็ดลงเหลือครึ่งหนึ่งเช่นเคยกินวันละ6ก็เหลือ3ปริมาณน้ำไม่ต้องเปลี่ยนนะครับกินเท่าเดิม ถ้ามันอาการปวดหัวหายไปก็แปลว่า โปรตีนในชีวิตประจำวันคุณมากพอแล้วนะครับที่คุณกินเนี่ยมันมากไปแล้วแล้วข้อดีอย่างหนึ่งก็คือว่า ปริมาณพวกนี้ ที่มันทำให้คุณปวดหัวมันไม่ได้สร้างความเสียหายถาวรพอคุณหยุดมันก็จบ ครับผม
อืม